ขอดูดวงเกี่ยว คนเกิดในวันพฤหัส ในครึ่งเดือนหลังเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะคะ ในครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนคนที่เกิดในวันพฤหัสจะมีเรื่องราวหรือสิ่งอะไรเกิดขึ้นในชีวิต ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ของคนเกิดเดือน เกิดในครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ขอดูพลังไซค่ะ สั้นอุ้ยพลังสวยงามแปดเหรียญ เก้าเหรียญตายแล้ว คุณคนเกิดวันพฤหัสชีวิตจะมีความสุข เงินทองคำแปดเก้าเหรียญประสบความสำเร็จในการงาน เป็นคนที่สวยสดรู้เก่งค่ะ ไม่ต้องพูดก็ได้ค่ะ ฉันอยู่เองได้ค่ะ สวยเก่งเลิศเชิดหยิ่งค่ะ ทำงานก็เก่ง บุคลิกก็ดี เป็นแสงสว่างเป็นเดอะซันชีวิตมีแต่ความสุข น่าอิจฉาคนเกิดวันพฤหัสจังเลยค่ะ ครึ่งเดือนหลังเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณการเงินการงาน ความสดใสในชีวิต มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ประสบความสำเร็จในทุกด้านนะคะ มีแต่คนรักคนเมตตาคนชอบเป็นแสงสว่างในชีวิตให้ในทุกๆด้านค่ะ